สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับบราวนี่นะคะหน้าครีมสดค่ะ บอกเลยว่าเนื้อหนึบหนับของบราวนี่นะคะ ผสมผสานกับครีมสดแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะนำไปเข้าไมโครเวฟหลังจากให้มันร้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ คนนะคะ ผงโกโก้กับน้ำตาลพวกนี้ให้เข้ากันนะคะ คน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 นะคะ พักไว้ให้อุ่นสักครู่ค่ะ ใช้ไข่จำนวนสองฟองค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆตีค่ะ หลังจากนั้นเอาส่วนผสมที่พักไว้นะคะ เทลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยวานิลานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเอามาเทใส่ถาดค่ะ เทใส่ถาดแล้วเคาะนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ และเกลี่ยให้เสมอกันค่ะ นำเข้าเตาอบนะคะ อุณหภูมินะค่ะ ใช้ไฟนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลานะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะออกมาแล้วนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ ให้แกะกระดาษออกนะคะ และพักให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นตีวิปปิ้งครีมเลยค่ะ ให้ตั้งยอดแข็งนะคะ แล้วค่อยๆปาดลงในเนื้อบราวนี่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ปาดปาดปาดเกลี่ยให้เท่ากันค่ะหลังจากนั้นนำเข้าตู้เย็นกันเลยค่ะ ให้เซตตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่อยๆโรยนะคะ ผงโกโก้ลงไปค่ะ โรยโรยโรยให้รอบๆเลยนะคะ ในส่วนของบราวนี่ด้านบนทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไปเซตให้เย็นอีกรอบแล้วนำออกมาตัดค่ะตัดออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ตัดแบ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะอย่างนี้นะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัววิปปิ้งครีมนะคะ ตัดกับผงโกโก้นะคะ และตัวบราวนี่อร่อยมากๆนะคะ ได้ถึงสาม layer ด้วยกัน ลองไปทำกันดูค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปทานก่อนค่ะ